จากหนังสือการ์ตูนความรู้วัฒนธรรมเรื่องเยี่ยมที่มีแฟนคลับนับหมื่น มาสู่อีกปรากฏการณ์ที่ทุกคนรอคอย laflora แอนิเมชันทิวา เหมยฮัว ยูริ โรซารี นาซิซ่า สาวน้อยทั้งห้ามาพบทุกๆคนอย่างพร้อมหน้า พร้อมกับความเฮฮาและความรู้ใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ก่อนที่จะได้ชมกัน ตอนนี้มาดูกันก่อนว่า การทำให้เหล่าสาวๆมีชีวิตขึ้นมานั้น เขาทำกันยังไง กว่าจะมาเป็น laflora แอนิเมชัน จะทำ laflora เป็นภาพยนตร์แอนิเมชัน สิ่งแรกที่ทางทีมงาน 2C Studio ต้องเริ่มทำกันก่อนก็คือ การดัดแปลงลายเส้นของเหล่าตัวละครทั้งหลาย จากเวอร์ชั่นหนังสือการ์ตูนที่ทุกคนคุ้นเคยกันดี มาสู่อีกสิ่งที่ท้าทายกว่า
เราจะต้องดีไซน์ในส่วนที่ส่วนของหนังสือการ์ตูนไม่ได้ดีไซน์เอาไว้ อย่างเช่นท่วงท่าการขยับ
จะว่ายากก็ไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่าแต่ละคนก็มีนิสัยมีบุคลิกที่แตกต่างกันชัดเจนอยู่แล้ว
วิธีการเดิน วิธีการหัวเราะ วิธีการวิ่ง หรือหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นเสื้อผ้า ทรงผม ก็จะต้องมีการระบุลายเส้นให้ชัดเจน กำหนดแม้แต่ในส่วนของแววตาของตัวละครที่ไม่เคยกำหนดไว้ว่าจะต้องวาดแบบนี้แบบนี้ แต่พอเป็นแอนิเมชันพอมีการขยับทีมงานฝ่าย animator หรือคนที่ทำให้ตัวละครมีชีวิตเนี่ยจะต้องดีไซน์ในส่วนนี้เพิ่ม
แต่ก็คงเอกลักษณ์ของตัวละคร laflora ต่างๆไว้นะครับ
และในขณะเดียวกันนั้นเอง ทางทีมเขียนบทก็จะเริ่มหารือเรื่องราวต่างๆ ที่จะนำเสนอใน OVA เรื่องนี้ ว่าน้องๆจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่ได้ความรู้คู่ความสนุกเป็นเรื่องอะไรกันดี
ก็ได้มีการร่วมมือกับ EU Plus เพื่อพัฒนาบทขึ้นมาใหม่โดยมีพี่เทมาช่วยในการคิดเรื่องตอนพิเศษนี้ขึ้นมาครับ
เราใช้โจทย์เดิมจากการที่เคยเป็นการ์ตูนความรู้วัฒนธรรมนานาชาติมาก่อน
เราจะหยิบยกเรื่องวัฒนธรรมหนึ่งขึ้นมาก็คือเรื่องเกี่ยวกับผ้า
ไหนๆพวกทิวาก็จะขยับได้ทั้งที ก็ ให้ขยับในชุดเสื้อผ้าชุดประจำชาติสวยๆ
แล้วก็จะไปปมความขัดแย้งของ
ตัวละครบางตัวในเรื่องนี้มีอันต้องแตกกัน
ที่อาจจะไม่เคยเกิดขึ้นในการ์ตูน
แต่ว่าที่เหลือเรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันในแอนิเมชัน laflora เองดีกว่าค่ะ
และเมื่อได้บทมาแล้ว ก็เข้าสู่ขั้นตอนของการออกแบบสิ่งต่างๆ ที่เราจะได้เห็นในแอนิเมชันที่กำลังจะเกิดขึ้น
การทำงานในส่วนของแอนิเมชันเนี่ยดีไซน์ทุกอย่างจะต้องเป๊ะเพิ่มเติมในส่วนที่ยังไม่สมบูรณ์ให้สมบูรณ์ขึ้น หรือแม้แต่ในส่วนของโรงเรียน laflora นะคะ
จะมีสถานที่ต่างๆมากมายทำให้ทางเราที่ทำแอนิเมชันจะต้องมาวางแผนกัน
อะไรอยู่ตรงไหน ตึกเรียนนี้อยู่ตรงไหน
กำหนดจุดต่างๆในสถานที่สำคัญของเกาะ laflora ครับเพื่อใช้ในการทำงาน
แล้วก็ความชัดเจนของสถานที่ที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกค่ะ
เมื่อบทพร้อม เราก็เข้าสู่ขั้นตอนถัดไป นั่นคือการทำ storyboard เราทำ storyboard กันไปทำไม
Storyboard ก็คือเหมือนการแปลงภาพจากตัวหนังสือที่เป็นบทภาพยนตร์ ให้มาสู่ในรูปแบบของงานภาพ
ทั้งมุมกล้องต่างๆ แล้วก็การเคลื่อนไหว ความกระชับของเนื้อเรื่องเพื่อให้สนุกมากขึ้นครับ
ข้อจำกัดของมันก็คือเรื่องระยะเวลา บางทีเรามีเนื้อเรื่องที่อยากจะเล่าเยอะแต่แย่ละเหลืออีก 30 วินาทีจะหมดเวลาแล้ว นี้เราก็ต้องทำยังไงให้ storyboard นั้นเล่าเรื่องที่เราอยากจะเล่าได้ภายใน 30 วินาทีนั้น ถ้าเกิดน้องๆได้มาดูตอนพวกพี่ทำงานกันก็จะอาจจะเห็นนักเขียนเขียนการ์ตูนไปพิมพ์เนื้อเรื่องไปแล้วก็จับเวลาออกเสียงโอ๊ยแย่แล้วที่ว่าโอ้ไม่แล้วไม่นะที่ว่าปึ๊บ ผ่านไป2 นาที
นั่นแหละถูกต้อง
เมื่อเราเห็นภาพทั้งหมดของแอนิเมชันทั้งเรื่องได้อย่างชัดเจนผ่าน storyboard แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่เรายังไม่รู้ก็คือว่า เมื่อมุมกล้องทั้งหมดมันเคลื่อนไหว มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง และจะใช้เวลาเท่าไหร่บนจอภาพยนตร์ เลยเกิดอีกขั้นตอนขึ้นมา นั่นก็คือขั้นตอนการทำ animatic
หลังจากเราได้ storyboard แล้วเราก็จะเอา storyboard มาทำเป็น animatic
เป็นขั้นตอนที่เรียกว่าสำคัญมาก
Animatic ก็คือการเอา storyboard มาตัดในโปรแกรมตัดต่อเพื่อให้เห็นการเคลื่อนไหววางเสียงตาต่างๆ แล้วก็เสียงภาคไกด์เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมด
ให้ได้จังหวะเวลาที่ดีที่สุด ทีมงานทุกคนจะได้เห็นจุดหมายปลายทางของแอนิเมชันที่เรากำลังจะทำ
เมื่อจบกระบวนการนี้ ที่นี่ทุกคนก็ต้องแยกย้ายไปทำงานตามตำแหน่งหน้าที่ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการทำ layout background Key Animation Clean Up In Between และการลงสี ขั้นตอนทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการวาด วาด วาด แล้วก็วาดทั้งนั้นเลยล่ะ จากนั้นภาพทั้งหมดก็จะกลายเป็นไฟล์ชิ้นงานเป็นภาพๆและถูกส่งต่อไปให้กับอีกแผนก นั่นก็คือแผนก compose เกือบสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุด ทีนี้พอเราได้ภาพเคลื่อนไหวทั้งหมดมาแล้ว ทีมงานคนเก่งของเราก็จะนำภาพทั้งหมดมาเรียงให้เป็นเรื่องตาม animatic ที่เคยทำเอาไว้ แล้วก็มีการใส่เสียง แก้สี เติมสิ่งต่างๆเข้าไป เพื่อให้เป็นแอนิเมชันที่สมบูรณ์พร้อมออกฉาย ให้แฟนๆ laflora ได้เห็นทิวาในอีกรูปแบบหนึ่ง จะเห็นได้ว่ากว่าที่ laflora จะเดินทางมาเป็นแอนิเมชันให้พวกเราได้ดูกันนั้น ต้องผ่านขั้นตอนต่างๆมากมายหลายกระบวนการ ดูไม่ง่ายเลยใช่ไหมล่ะคะ
ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามดูแอนิเมชัน laflora ครับ
แอนิเมชันเรื่องนี้เป็นผลผลิตจากความตั้งใจของทีมงานทุกคน
ทางทีมงานได้ตั้งใจทำงานนี้ให้ดีที่สุดเพื่อให้น้องๆทุกคนได้เห็นตัวการ์ตูน laflora ทั้ง 5 สาวเคลื่อนไหว
ยังไงพี่เทมก็ขอฝากแอนิเมชัน laflora ไว้ในอ้อมใจน้องๆที่เป็นแฟนคลับและน้องๆที่ไม่ใช่แฟนคลับขอบคุณมากค่ะ
ครับ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอผลงานดีๆของ EQ Plus ให้น้องๆทุกคนได้ชมกัน
อยากเป็นเด็กดีนะ อยากแต่ทำไมไม่รู้ เรียนหนังสือก็หนักพอจะพักพ่อแม่ใช้งานน่าดู เจ้าหญิงที่อยากเป็นยังห่างไกล และไม่ขอรอเจ้าชาย Let's start alright Take your princess card and fly อยากเป็นเจ้าหญิงที่หัวใจ ถึงแอบสนแอบซากไป นิดนิดนะ แต่ก็ทำความดีด้วยค่ะ ช่วยเหลือเพื่อนทุกคน ให้มีดอกไม้ในหัวใจ ร่าเริงไว้ยิ้มไปไม่กังวล พวกเราทุกๆคนคือเจ้าหญิง laflora แค่มีกันนะ